ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ชมทุ่งด้วยกันค่ะ มาบ้านเพื่อน แกก็ เหมือนบ้านเราแหละ นานๆมาทีก็จะจำไม่ได้ ทุ่งนาที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะพี่ๆน้องๆ สมัยก่อนจะเป็นของ คุณพ่อคุณแม่ของสามีของยายสนค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
เพราะว่าจะเป็นทุ่งนาอยู่ติดถนนแล้วคุณตากับพ่อกับแม่เขาจะเป็น
ฟินแล นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ช่างสร้างบ้านขายค่ะพี่ๆน้องๆ สมัยก่อน
สีสันสวยงาม
คุณพ่อของสามีของยายสนเขาจะสร้างบ้าน
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เขาสร้างเสร็จแล้วเขาก็ขายสร้างเสร็จแล้วเขาก็ขายเขาจะขายทั้งบ้านทั้งที่ไปเลยค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้ยายสนกับคุณตาก็เลยพากันมาเลาะดูค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา
คุณตาก็บอกว่า
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
คิดถึงแล้วแกจะมาดูทุกปีด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆไม่ใช่เฉพาะวันนี้ค่ะแกจะพายายสนมาเลาะทุกปีเลยค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ยายสนก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ช่วงนี้จะเป็นโรงเรียนของแกค่ะ โรงเรียนที่ว่าแกมา
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เข้าโรงเรียนตอนเป็นเด็กแกบอกว่าแกเดิน แกพากันเดินมานี่แหละค่ะ
ดินแด น
ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ
ที่อบอุ่
สมัยก่อนก็เดิน
นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เห็นไหมคะ บอกให้ยายสนส่องให้ดูใหญ่เลยหลังนี้แกก็ทำกับพ่อแกในช่วงแก เป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะคุณตาถึงได้มาทำบ้านตัวเองได้เพราะว่าการซ่อมแซมบ้านพวกนี้คุณตาจะทำเองหมด ที่ตรงนี้แกชี้บอกว่าแถวนี้น่ะเป็นที่ของพ่อของแม่แก ทั้งแถบเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านหลังนี้ค่ะ อันนี้ที่ว่าเป็นโรงเป็นฉางอันนี้เป็นฝีมือของพ่อแกแล้วแกทำแล้วทีนี้บ้านหลังสีเขียวๆนี้ อันนี้เขาสร้างขึ้นใหม่ค่ะเพราะว่าเป็นหลังเก่าเขารื้อทิ้งไปแล้วค่ะเพราะว่ามันเก่า แกบอกว่าบ้านหลังเก่าที่แกทำเอาไว้นะคะที่ขายให้เขาไปมันผุมันพังเขารื้อออกแล้วก็สร้างใหม่ค่ะ ช่วงตรงนี้แกชี้บอกไปถึงนู้นถึงป่านะคะทั้งแถบเลยนะคะพี่ๆน้องๆแกบอกว่าเป็นที่ของพ่อแกทั้งนั้นสมัยก่อนนะคะ ช่วงตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางหมู่บ้านของเขาค่ะ ก็อยู่เป็นหมู่บ้านเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆแต่ทีนี้ สมัยก่อนเนาะค่ะก็คงจะเหมือนบ้านเรา อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทก็ไม่ค่อยมีรถเหมือนกันแกบอกว่าก็ไม่ค่อยมีรถวันหนึ่งก็จะมีแค่เที่ยวเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาจะหันไปใช้รถส่วนตัวกันแล้วค่ะ รถเมล์ก็ห่างเหมือนกันค่ะอยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นชนบทค่ะ ตอนนี้คุณตาจอดให้รถเขาแซงไปก่อนเพราะว่าเราจะได้ขับรถช้าๆเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆค่ะ แต่ก็สินะอ่องกิมุกกันนะ
Ei, ei ne voi mitenkään onkia kuin matoja.
เอ๊ะ ต้นธูปนี่มันงอกได้เกิดได้ทุกประเทศเลยเนาะพี่น้อง อยู่นี่ก็มีต้นธูป หนาวมันก็ไม่ตาย บรรยากาศสวยงามค่ะนึกว่าแต่จะไม่มีแสงแดดให้ดูแบบนี้ เบอร์รี่ขอแต่ให้มีต้นค่ะ มีลูกทุกที่ อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนี้ เรดเบอร์รี่ กำลังติดดอกขาวๆนี่ค่ะเรดเบอร์รี่อุ้ยติดลูกแล้วพี่น้อง ที่ว่าลูกแดงอ่ะ อันนี้เป็นลูกแดง เดี๋ยวไปแวะดูตามป่าด้วยค่ะ เรามาธุระมาบ้านเพื่อนคุณตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขากลับเราแวะป่าไปเรื่อยๆ
Sitten ei saa kukaan ruveta rakentaa sitä, pitää purkaa pois kaikki kaatopaikalle.
บ้านมันเก่าแก่เขาต้องพักเขาต้องรื้อทิ้ง สมัยก่อนแกบอกว่าเสียดาย เขาบอกให้พ่อแกระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรเขาให้ฟรีด้วยซ้ำไปอันนี้อยู่ริมแม่น้ำเขาสร้างบ้าน ให้คนเช่าเป็น บ้านพักร้อนนะคะ สมัยก่อนมันอย่างว่าแล้วเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนก็80-90 ปีที่แล้วเนาะค่ะ ให้กันยังไม่อยากจะได้อยู่แต่ตอนนี้มันก็มีค่ามีราคาก็เหมือนบ้านเราเนาะค่ะ อันนี้ถือโอกาสแวะข้างทางเด้อพี่น้อง แวะดูป่าแต่ป่านี่จะเป็นป่าเรดเบอร์รี่มากกว่าเด้อค่ะ ลูกแดงนะคะ อันนี้ต้นลูกดำลูกบลูเบอร์รี่ ลูกโตขนาดนี้แล้วค่ะ ป่านี่มองไปทางไหนก็จะเป็นพวกต้นเรดเบอร์รี่มากกว่า ต้นบลูเบอร์รี่ก็มีห่างๆ นี่แหละค่ะเวลาพวกเรามาหากันก็จะหากันเดิน วันหนึ่งไม่รู้กี่ป่ากี่ดงกี่โคกกว่าจะได้เงินเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นเล็กๆก็พอมีลูกค่ะ อันนี้จะอยู่ห่างจากบ้านยายสนมาประมาณ60 กิโล ที่เห็นเป็นช่อดอกนั่นค่ะ อันนั้นจะเป็นพวกเรดเบอร์รี่ลูกแดงนะคะ เขาเรียกลูกแดงลูกดำนั่นแหละค่ะ อันนี้ดอกก็โตประมาณนี้แล้วค่ะ ถ้าเวลาเขาสุกเด้อค่ะ เราจะเก็บลูกดำน่ะลูกบลูเบอร์รี่ไปก่อนประมาณ เดือน หรือเดือนกว่าๆอะไรอย่างกันนี้แล้วทีนี้ ลูกแดงก็ถึงจะสุกตามหลัง นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเรดเบอร์รี่ กำลังเป็นดอกบลูเบอร์รี่เป็นลูกแล้วค่ะ ป่าสวยมาก มาค่ะเที่ยวป่าด้วยกันกับยายสน วันนี้มีแดดค่อยยังชั่วยุงไม่หาม ดูแต่ละต้นของเขาค่ะ ป่านี้ต้นเบอร์รี่จะห่างๆ อันนี้เรามาธุระกันเด้อพี่น้องไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาดูป่าถ้าว่าป่าของเขาจริงๆน่ะยายสงจะ ตรงไปที่ว่าป่า ที่เราเคยเก็บอันนี้มันจะเป็นป่า ที่เราไม่เคยมาแล้วทีนี้มันอยู่ข้างทางก็เลยแวะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเด้อ ดูต้นนี้มันอยู่ตรงกับแดดจะเห็นไหมคะพี่น้อง เนี่ยต้นเล็กๆเอง แต่ลูกเต็มไปหมด ยายสนถึงบอกว่าปีนี้ดกมาก เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆน้อยๆก็มีแต่ลูกพี่น้องเห็นไหม แม้ถ้าในป่าใหญ่ๆดงใหญ่ๆจะไม่ ถ้าพูดแบบตลกตลกเนาะเหยียบดินไม่ลงแหงพี่น้อง ขนาดต้นเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนแล้วอ่อนซ้อนอีกอยู่เนี่ย ถ้าขนาดนี้ยายสนก็ถือว่าดกเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย แถมจะเก็บง่ายด้วยซ้ำไปเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเก็บง่าย มันเป็นลูกรุ่นเดียวกันค่ะโตพร้อมๆกันมันก็สุกพร้อมๆกัน ถ้าเป็นดอกอยู่แล้วก็สุก แล้วทีนี้บางลูกโตไปแล้วบางลูกยังติดดอกอยู่อันนั้นน่ะเก็บยากมากแต่อันนี้ลูกเขาจะรุ่นเดียวกันเห็นไหมคะ รุ่นเดียวกันเลย อันนี้จะเก็บง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วแถมปีนี้เด้อค่ะถ้ามันอิ่มฝนดีๆเด้อในช่วงที่ว่าเขาจะสุกน่ะ ช่วงนี้ลูกเขาโตมากเพราะว่าเขาได้ฝน ถ้าว่าแบบฝนไม่ทิ้งช่วงใน ช่วงเขาใกล้จะสุกอีกทีนึงเด้อค่ะพี่น้อง ควนน่ะจะหลุดออกง่ายเขาอิ่มน้ำ ถ้าว่าปีไหนไม่อิ่มน้ำน่ะควนจะติดมาเยอะ ไปค่ะเดินทางต่อกันค่ะ ยุงกัด เอาก็คือติเสีย
Tuu nyt kun lähdetään.
โอเค ค่ะยายสดก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ